ภาพแห่งความสุข ณเดชน์เคียงข้างญาญ่า พร้อมน้องชายนำพวงมาลัยมากราบคุณพ่อโยชิโอ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่แสนจะอบอุ่น เห็นแล้วดีต่อใจอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ เมื่อล่าสุด แม่แก้วได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งในภาพมีลูกชายสุดหล่อ พระเอกซุปตาณเดชน์ คุกิมิยะ พร้อมด้วยหวานใจสาวญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บัน และน้องการ ลูกพี่ลูกน้องของณเดชน์ นำพวงมาลัยมาสวัสดีปีใหม่คุณพ่อโยชิโอ งานนี้ทุกคนมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข โดยแม่แก้วได้เขียนแคปชั่นระบุไว้ว่า ส่งท้ายปีเก่า 2020 ต้อนรับปีใหม่ 2021 กับภาพแห่งความสุขที่สุด ซึ่งงานนี้สาวกชาว NY ก็พากันกดไลค์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นภาพประทับใจของครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นเลยล่ะค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ